นั่นแหละค่อยๆให้มันอย่างนั้นละลูกอย่าให้มันหล่น ยืนมายืนตรงนี้ยืนตรงนี้ค่ะ ขึ้นไป
อามา
อืมก็อย่างนี้ไง
เอ้ย
อืม ไปเอามาใหม่ไปเอามาอีกไป ไหนเห็นไหม เออ
อ่าฮะ แม่เอาย่า เอามาเลยค่ะโอ้ย โอ้ย เจ๊
มันชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้เลย เอาพอแล้วลูก เอาขึ้นไปขยับขยับขึ้นไปหนูยืนขึ้นไป เออเห็นไหมเห็นไหม เออ
มัมมัมมัม
เห็นไหมระวังมันบาดมือนะลูก
ย่ามันแหลมคม